สวัสดีครับพบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับ จากที่ทางบ้านร้องขอมามากมายเลยว่าอยากเห็นน้ำลายของเราแบคทีเรียในช่องปาก แล้วก็แมงกินฟันมันมีจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันเดี๋ยวลองไปส่องกันเลยครับ
นี่เป็นน้ำลายของเราตอนเช้าก่อนแปรงฟันนะครับ ครับก็เมื่อเราส่องเข้าไปในน้ำลายของเรานะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นพวกเซลล์แล้วก็เอนไซม์ต่างๆนะครับ เนี่ยครับพอซูมเข้าไปอีกก็จะเห็นใหญ่ขึ้น ที่น่าสนใจก็คือมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยครับเพียบเลย ก็น่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ในปากของเรา ส่วนถ้าใครรู้ว่าเป็นแบคทีเรียอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เนี่ยครับจริงๆก็มีหน้าตาอื่นๆด้วย ซึ่งเช่นพวกเส้นยาวๆ แล้วก็ถ้าเรามองดูทางขวาลูกกลมๆเนี่ยครับจริงๆมีจำนวนเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างในลูกกลมๆจะมีตัวดิ้นๆเต็มไปหมดเลย ก็แปลกตามากเลยครับ ส่วนรูปทรงอื่นๆก็มีนะ พวกเนี่ยอย่างเส้นยาวๆอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็เส้นสั้นก็มีนะครับ แปลกตามากเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าอยากให้เราส่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ทางด้านล่างเลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปแปลกๆจากทางเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ